ตรวจสอบ solenoid valve นะครับ ในการต่อใช้งานนะครับ ต่อไฟเข้า 220 โวลต์ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ต่อไฟเข้าของ ปั๊มน้ำตัวที่1นะครับ ตัวนี้ต่อ ปั๊มน้ำตัวที่1นะครับ ตรงนี้ไว้ต่อ solenoid valve นี้ไว้ต่อ อุปกรณ์เสริมนะครับ ส่วนอีกตู้เล็กอีกตู้หนึ่งครับ ตรงนี้เอาไว้ต่อไฟเข้าของปั๊มตัวที่2นะครับ นี้ต่อปั๊มตัวที่2ตอนนี้ปั๊มตัวที่2ทำงานอยู่นะครับ วิธีการตั้งค่าปั๊มตัวที่2ให้ทำงาน มาที่ Setup ปั๊มตัวที่2นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ให้เป็น Active ก็คือให้ทำงาน ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ถ้าไม่ให้ปั๊มตัวที่2ทำงานแล้วก็สามารถตั้ง กด Enter ที่ตรงนี้ได้นะครับ ครับถ้าเป็น inactive จะไม่ทำงาน Active ก็คือทำงาน ครับ ก็กดดอกจัน save นะครับ อันนี้แล้วก็เช็ควาล์วตัวที่1นะครับ เมื่อปั๊มน้ำตัวที่1ทำงานนะครับ ปั๊มน้ำที่2จะหยุดอัตโนมัติ